เอาละ
ครับ
โชคดีโชคดีได้รับการช่วยเหลือ
ประเด็นต่อไป มาช่วยเหลือกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่แป้งเกริ่นเอาไว้ ห้าร้อย ล้านบาท ห้าร้อย ล้านบาทนี้คือการนำเงินไปซื้อคอนโดมิเนียมค่ะ คอนโดมิเนียมแห่งนี้มีอยู่จริงบ้าง และไม่มีอยู่จริงบ้าง พี่ปริมเป็นคนทำประเด็นนี้เป็นยังไงข้อเท็จจริงสรุปมีหรือไม่มีค่ะ
จ้ะ ก่อนอื่นก็ได้รับเรื่องร้องเรียนเนาะจากนักลงทุนนะคะ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ มีหลายเชื้อชาติเลยทีเดียวนะคะ ก็ร้องเรียนมาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ปลายปีเนี่ยก็เริ่มไม่ได้รับผลตอบแทน
ครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่ไปซื้อคอนโดมิเนียมแห่งนี้เนี่ยเขาก็โฆษณานะคะว่าซื้อเพื่อลงทุนซื้อเพื่อให้โครงการเนี่ยดูแลปล่อยเช่าให้นะคะ
ค่ะ
โครงการก็จะเก็บค่าเช่าเนี่ยส่งมาให้เราทุกเดือนนะคะ
ครับ
เราอยู่เฉยๆเราก็จะมีเงินรายได้นะคะ จะซื้อกี่ห้องก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บางคนซื้อ ยี่สิบเจ็ด ห้อง
ค่ะ
เออ
นะคะ โอนเงินไปเนี่ยซื้อก็ทยอยแหละเนาะ รวมๆเป็นเงิน เจ็ดสิบห้า ล้านบาท อันนี้คือคนเดียวเลยนะคะแต่ทีนี้วันนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่อ่ะซื้อตั้งแต่
ครับ
ห้า ล้าน เจ็ด ล้านนะคะ สิบสองล้าน
อืม
ทีนี้ประเด็นปัญหาเนี่ยพอ หกสอง เนี่ยไม่ ไม่ได้เงินนะคะ ไม่ได้ผลตอบแทนเนี่ยก็พากันไปตรวจสอบ หรือว่าสอบถามไปทางเจ้าของโครงการนะคะ โครงการเนี่ยเขาก็ชี้แจงนะคะว่าเนี่ยเขาขาดสภาพคล่องนะ ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ย ตั้งแต่ทัวร์ชาวจีนเนี่ยกรุ๊ปชาวจีนไม่เข้ามานะคะ
อืม อืม
โรงแรมห้องพักที่เขาปล่อยเช่าหรือ service ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยมีปัญหาผลกระทบไม่ได้รายได้ แต่ทีนี้เนี่ยทางนักลงทุนเนี่ยเขาก็ตั้งประเด็นว่าเอ๊ะแล้วโครงการที่สิบมาถึงสิบแปดเนี่ยมันสร้างไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ
อย่าง อย่างภาพนี้ก็ยังเป็นโครงสร้างอยู่ แต่มันมีการโฆษณานะคะ ขายเชิญชวนเชิญชวนให้นักลงทุนเนี่ยมาซื้ออย่างต่อเนื่อง
อืม
จนถึงโครงการ สิบแปด นะคะ ก็ไปเจอแค่เป็นที่ดินชาวบ้านว่างเปล่ายังไม่ได้สร้างเลยนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาเอาเงินตรงไหนมาจ่ายผลตอบแทนให้กับนักลงทุนทุกคน
เออ
อ่า ตรงนี้ก็เป็นประเด็นเพราะว่ากลุ่มนักลงทุนที่ซื้อไปปลายเนี่ยซื้อตอนหลังเนี่ยเขาเพิ่งมาทราบทีหลังว่ามันมีนักลงทุนกลุ่มแรกที่ไปซื้อโครงการตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะที่มีโครงการอยู่จริง
ครับ
ปรากฏว่าห้องก็มีปัญหาอีกนะคะ จะเข้าไปดำเนินการเองเนี่ยหลังจากที่เขาไม่ได้ค่าเช่ามาเนี่ยเขาก็จะไปเอาห้องเขาคืนนะคะ
อืม
ปรากฏว่าทางโครงการก็ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนสัญญาให้เรานะคะไม่ยอมยกเลิกสัญญาเช่า
อืม ฮะ
พอบางคนไปตรวจสอบห้องเนี่ย ปรากฏว่าห้องคือโทรมมาก
อืม
เฟอร์นิเจอร์ก็หายไป
เก้าอี้มีปัญหา
นะคะ ใช่ค่ะ ก็คือเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็มีการฟ้องร้องจนมันบางคนบังคับคดีแล้วด้วย
เออ ครับ
ก็ไปเจอโป๊ะอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าทรัพย์สินที่ดินเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อของ
ของโครงการ
บริษัท ใช่ค่ะ
เออ ยังเป็นชื่อของคนอื่นอยู่ เป็นของชาวบ้านอยู่
เป็นชื่อของคนอื่นนะคะ
และยังจ่ายไม่หมดด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นว่าเอ๊ะแล้ว ทรัพย์สินถ้าเกิดว่ารอจนถึงโครงการแล้วเสร็จเนี่ย สมมุติมันมีปัญหาแบบกลุ่มแรกเนี่ย แล้วเขาฟ้องคดีแบบนี้เนี่ย มันก็จะไม่ได้ทรัพย์สินของเราคืนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ครับ เอ่อที่เห็นชาวต่างชาติเนี่ยคือว่าชาวต่างชาติก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันเขาลงทุน่ไปน่ะเจ็ดล้านกว่าบาท
ใช เจ็ดล้านแปดแสนนะคะซื้อ
ครับแล้ว
อืม
สองที่เชียงใหม่กับเกาะลันตาที่กระบี่
เชียงใหม่
ค่ะ
ไปเกาะลันตาไปตรวจสอบด้วยตัวเอง
นะคะ ใช่
ไปดูแผ่นดินไปดูพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็ตรวจสอบไปที่ที่ดิน
ค่ะ
ปรากฏว่าที่ดินนั้นก็ไม่ใช่ของโครงการนี้
ก็ ใช่ค่ะเป็นชื่อ
อืม
แสดงว่าแอบอ้างเหรอหรือยังไง
ของคนอื่นอยู่ มัน มันน่าจะยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นของทางบริษัทหรือไม่นะคะ
แต่เอามาขายเฉยเลยเงี้ยเหรอ
เพราะว่า ใช่ค่ะ
เก็บเงินสดไปด้วยนะ
มันมีโครงการโครงสร้างขึ้นมา ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเป็นเงินสดนะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งว่าเป็นเงินสด ไม่ได้มีการผ่อนจ่ายอย่างเช่นห้องสองล้านก็จ่ายตุ้มหนึ่งสองล้านเพราะ
อืม อืม
ครับ
อะไร เพราะเขาอ้างว่าถ้าหากคุณผ่อนจ่าย คุณจะไม่ได้โปรโมชั่น โปรโมชั่นที่เขาว่าก็คือเดี๋ยวจะได้ส่วนแบ่ง
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์
เปิดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ใช่ใช่
ต่อปี เดือนหนึ่งแล้วที่พี่เดียวถามก็ประมาณสัก
ครับ
หมื่นสองพัน ขั้นต่ำ
เออ
อืม
หมื่นสองพัน อะค่ะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนเสือนอนกินน่ะ ได้ทั้งคอนโด ได้ทั้งค่าตอบแทน หมื่นสองพัน ต่อเดือนไม่ต้องทำอะไร
อืม
ปรากฏว่าไอ้หมื่นสองพัน
เนี่ยค่ะกระบี่
ที่ได้ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเอามาให้เรานะ
<chuckles>
เออ เขาบอกไม่รู้จะเอาจากไหนมาให้ ส่วนภาพที่เห็นณตอนนี้คือเป็นพื้นที่
เกาะลันตาที่กระบี่
ที่เกาะลันตาเป็นอาคารร้าง
ที่ที่อเมนโดเดินทางไปดูเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ อาคารมัน มันเป็นเหมือนอาคารที่เขาไปซื้อต่อแล้วมันอายุประมาณสักสามสิบปีหรือเปล่า
หลายสิบปี
ใช่ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่า
อ๋อ
เอ๊ะ มันเป็นโครงสร้างของคอนโดเนี่ย เขาเป็นคนสร้างเองไหม
ครับ
อะไรอย่างงี้ไง
ฮะนี่ผู้เสียหายเยอะนะเป็นหลักร้อยคนเนาะ
ใช่ค่ะ
โมเดลธุรกิจก็คือว่าก็จะมีพนักงานขายเนี่ยไปติดต่อพูดคุยกับลูกค้าหรือว่าให้
อืม
อืม
มาอยู่ด้วยนะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมาลงทุนกับเขาเนี่ยลักษณะเป็นการลงทุน
อืม
ค่ะ
ซื้อห้องเข้าไปฮะจะมีเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องของค่าเช่าให้
ใช่ค่ะ
เพราะเขาอ้างว่าก็เมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะเชียงใหม่นี้ชาวจีนมาเยอะ
อืม ค่ะ
ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวพอที่มาเที่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวจะจัดการค่าเช่าตรงนั้นมอบส่งคืนให้กับทางด้านคนซื้อ
อืม คนซื้อ
อืม
นะแรกๆนี่คือว่าก็ได้เงินจริง
ลูกค้า ได้เงินจริงค่ะ ได้ต่อเดือนเลยนะคะอย่างเช่นคนที่ซื้อ
เออ ครับ
ยี่สิบเจ็ด ห้องเนี่ย เขาบอกว่าได้ต่อเดือนเนี่ย
ครับ
ห้าแสน บาทต่อเดือน
ห้าแสนแต่ลงทุนไปยี่สิบกว่าล้านเจ็ดสิบกว่าล้านผมไม่เจ็ดสิบห้าล้าน
เจ็ดสิบห้าล้าน ค่ะ ค่ะ
เยอะมาก
ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้แบงก์อยู่นะสามสิบ
ฮะ
ล้านโดยประมาณ
กู้แบงก์มาซื้อเพราะหวังว่าเดี๋ยวจะได้กำไรตรงนี้
อืม
แต่ปรากฏว่าไม่ได้อะ
เราก็ถามนะว่า
ค่ะ
เอ่อ คุณพี่เคย เนี่ย หลังจากมีปัญหาคุณพี่เคยเดินทางไปที่เชียงใหม่เพื่อไปดูทรัพย์สินของตัวเองไหม เพราะว่าซื้อเยอะที่สุด
ครับ
เคยไหม
ไม่ไป ไม่ได้ไปเลย
เพราะเชื่อใจด้วยไงเห็นโมเดล
เชื่อใจ
ไม่มีเวลา
ธุรกิจน่าสนใจ
ค่ะ มันจะ
ค่ะ
ได้เงินจริง
มีเซลล์นะ มีเซลล์ที่ดูแล service เราอะ
ครับ
เซลล์นั้นมีความผิดด้วยไหม
เออแต่นี่ติดต่อไม่ได้แล้วนี่ใช่ไหม
<chuckles> เอ๊ะยังไง เซลล์อะติดต่อไม่ได้
ฮะแต่ถ้าเกิดว่าลองให้อีกคนนึงอะติดต่อไปเพื่อเหมือนว่าเป็นการล่อซื้อ
อ่า ค่ะ อ่า ล่อซื้อลอง
จะซื้อห้อง
ค่ะ
ติดต่อได้
ยังขายอยู่ใช่ไหม
ยังขายอยู่ด้วย
แต่โครงการไม่ได้สร้างเลยนะ ตอนนี้หยุดชะงัก แต่ขายอยู่นะคะคุณผู้ชม
โอ้
เอ๊ะ ยังไงเขาก็เลยร้อง
อ่ะ
ดี เอส ไอ ไง เพื่อให้ตรวจสอบ
ค่ะ พี่ปิ
นะคะ
ฮะ
มโครงการชี้แจงมาว่ายังไงบ้างคะ
โครงการเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเขาส่งหนังสือไปหาลูกค้านะ ล่าสุดเลยเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมนี้ แต่ดิฉันเองก็พยายามที่จะแบบขอให้ท่านชี้แจงในรายการวันนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าคำชี้แจงมาเป็นประมาณ ห้า หน้านะคะแต่โดยสรุปเลยเนี่ยเขาก็บอกว่านี่แหละเขาอยากชี้แจงในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยก็เลยทำให้ขาดสภาพคล่องนะคะ และทีนี้เนี่ยเขาก็วางแผนว่าไตรมาสที่สองเป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะดำเนินการต่อนะคะ หานักลงทุนหาผู้ร่วมทุนเนี่ยมานะคะ
อืม
เพื่อที่จะนี่แหละค่ะ มีโครงการหลากหลายที่รออยู่ แต่เขาจะทำต่อว่าเช่นนั้น
อ
ฮะ
นะคะ แล้วก็
ืม
อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยเชื่อมั่นหน่อยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเห็นบอกว่าหลังสงกรานต์นี้นะคะ ก็จะให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ พร้อมเปิดให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาคุย
อืม
แต่ว่าลูกค้าท่านนั้นนั้นเนี่ยจะต้องส่งอีเมล หรือว่าโทรศัพท์มานัดหมายกันก่อน
ครับ
หรือว่าส่งนัดหมายกันทางอีเมลอีกทีนึงว่าอย่างนั้นนะคะ
เออแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือลูกค้าพยายามที่จะติดต่อพูดคุยกับทางโครงการนะฮะแต่ดูแล้วนิ่งเฉย
ค่ะ
อ่า
เขามีการชี้แจงหน้าแรกมาแบบนี้นะฮะดูแล้วเนี่ยบอกว่าคือทางด้านโครงการเนี่ยนะครับที่ไม่ได้มีการสื่อสารห่างหายไปเป็นเวลานานเนื่องจากว่าต้องทุ่มเวลา
ค่ะ อืม
และกำลัง
อืม
อืมไปในเรื่องของการติดต่อทุนครับ
ค่ะ
คุยกับกลุ่มทุนที่มีอยู่เดิมแล้วก็อยู่ระหว่างการเจรจารวมทั้งกลุ่มทุนใหม่ๆที่คิดว่าสามารถไปต่อให้กับบริษัท
ค่ะ
อืม
อืม
แทนที่จะรอแค่กลุ่มทุนเดิม
ค่ะ
อืม
ทำให้ไม่มีเวลาสื่อสารกับลูกค้าทั้งหลาย
อุ๊ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ?
โอ
อื้ม
แล้วนี่บอกว่าเนี่ยฮะคือนำเงินทุนมาลงได้สำเร็จก็เท่ากับว่าธุรกิจสามารถไปต่อได้
ค่ะ
เพราะว่าเขาย้ำว่าเขาไม่ได้นิ่งเฉยนะจึงได้ละเลยในการสื่อสารกับลูกค้าท่านไปนะครับบอกว่าบริษัทเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้แต่นี้ด้านการก่อสร้างเนี่ยเขาวางประมาณสักสี่ไตรมาสเลยนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เออแต่ละไตรมาสเนี่ยคือก็ต้องแบ่งโครงการก่อสร้างเนี่ยที่แตกต่างกันไปด้วยว่าอย่างโครงการนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ยังไงแต่มันมีโครงการหนึ่งนะฮะ
อืม
ค่ะ
บอกว่าจะเสร็จสิ้นการยื่นขอ อี ไอ เอ รายงานการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างอาคารสูงภายในไตรมาสสี่แล้วก็มีแผนการเตรียมการก่อสร้างไตรมาสที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ะ
อืม อืม
โอ้
ปีหน้า
ปีหน้านะฮะ
ก็สร้างต่อว่างั้นนะ
เออดูในการชี้แจงเนี่ยเขายืนยันว่าจะเขาจะสร้างต่อ
จริงๆนอกจากนอกนอกจากคอนโดแล้วเนี่ยมันยังมีแบบเขาเรียกอะไรนะสวนสนุกอีกนะจาก
อืม
เห็นในแปลนการก่อสร้าง
ครับ
คือคือมีหลายโครงการ
ครับ
นะคะทำหลายอย่าง
ห้าหน้าชี้แจงมา
จริงๆมันก็พนักงานที่เดือดร้อนเรื่องเงินเดือนก็ออกมาร้องเรียนเหมือนกันนะคะก็จริงๆเขาเป็นในตำแหน่งเซลล์นะอันนี้เปิดเผยหลังไมค์เนาะเราก็แอบเนี่ยพูดคุยว่ามันจริงๆแล้วบริษัทเกิดปัญหาอะไรภายใน
อืม ครับ
เออเซลล์คนนี้เขาก็บอกว่ามันก็ขายแบบพัฒนาเขาเรียกเลยนะก้าวกระโดดจนจนเกินไปหรือเปล่า
เติบโต
ครับ
แล้วก็
รวดเร็วค่ะ
เรื่องของการขายเนี่ยมันมันมีเซลล์บางบริษัทนะที่มาเตือนลูกค้า ก็คือแบบ
เตือนว่า
คือที่ดินน่ะมันยังไม่ใช่ชื่อของทางโครงการ อย่าซื้อเลย อันนี้ อันนี้มีลูกค้าบอกนะคะ
อืม อืม
เซลล์บริษัทอื่นที่เหมือนกับว่าบริษัทเนี้ยมาฝากขายนะคะ
อืม นี่ที่ดินเขาก็เตือนเนาะ
อืม
ก่อนที่คุณจะซื้อห้องของโครงโครงการอะไรคอนโดอะไรเนี่ย
ค่ะ
อยากจะให้ตรวจสอบเรื่องนี้แต่จริงๆนะ อย่างผู้บริโภคอะอย่างผมเนี่ยจะไปซื้อผมก็อ๋อไม่รู้อะเราเป็นแบบลูกค้าหน้าใหม่นี่ถ้าเกิดมือใหม่ไม่ได้แบบเป็นคน
อืม ใช่ไหม มือใหม่
เป็นนักลงทุนอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะเห็นแบบว่าโอ้โหทำเป็นห้องตัวอย่างทำโมเดลขึ้นมา
อืมอืม
อืม
ก็น่าสนใจดูน่าเชื่อถือ
ๆค่ะ
อืม
นะลักษณะคล้ายๆกันเลย
เนี่ย อันนี้เป็นที่ดินที่เชียงใหม่ ก็คือจะเป็น จริง ๆ มันมีโครงการที่มีโมเดลขึ้นมาแบบสวยงามแล้วนะ
ครับ
แต่ทีนี้พอเขาลงพื้นที่ไปจริง ๆ อะมันเป็นแบบนี้ไง อา
อืม
ร้างนี่พี่ปิม
เป็นที่ดินชาวบ้านอยู่เลยชาวบ้าน
อืม
ฮะ
ที่ขายที่ให้กับทางโครงการเองก็ยังไม่ได้เงินหมดนะ
ครับ
มันมีเคสหนึ่งเนาะ บอกว่าเนี่ยดิฉันก็โดนฟ้องเหมือนกัน
อืม
โดนใครฟ้อง โดนนักลงทุนที่เป็นชาวต่างชาติอะ เข้าใจว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยที่เป็นชื่อเราเนี่ย
ค่ะ
ไปสม สมรู้ร่วมคิดกับทางโครงการหรือไม่เพราะว่าเขาซื้อจ่ายเงินไปหมดแล้ว
โครงการ โอ้ ครับ
แล้วก็เนี่ยแหละมาตรวจสอบดู อ้าว ที่ดินมันกลายเป็นชื่อชาวบ้านอยู่อะ แล้วชาวบ้านคนนั้นโดนฟ้องอีก
เออเพราะ
อะไรอย่างงี้
โครงการเนี่ยยังชำระเงินเรื่องของค่าที่ดินเนี่ย
ยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์อะไรเลย
ยังไม่ครบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ทยอยจ่ายอยู่ชาวบ้านก็บอกว่าจะไปขายคนอื่นก็ขายไม่ได้
ครับ
ก็ติดเจ้าของโครงการอยู่บางคนไม่รอ
แถมโดนฟ้องอีก
เออ
ไปขายคนอื่นก่อนแล้ว
อืม
ครับ
ผิดสัญญาก็ยอมมาจะขายที่อ่ะ
ค่ะ
ฮะแต่นี่พอเข้าใจนะคือถ้าเกิดว่าอ่ะมันเป็นเหมือนแบบขายฝันให้เราเห็นก่อนเนี่ยเห็นโมเดลเข้ามานะครับแล้วก็เหมือนซื้อซื้อเอกสารหลักฐานมาซื้อโครงการมาแต่ทีเนี้ยคือที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นกรรมสิทธิ์ของทางทางโครงการไง
อา ๆ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่คุณเนี่ยไปเปิดการค้าการขายแล้วอย่างเงี้ยนะ
ตรงนี้เขาจะแก้ยังไงเนาะ เจ้าของโครงการน่ะ
โอ้โห
ยังไงก็อยากจะให้เขาออกมาชี้แจง แล้วก็ อะ ถ้าเรา เขาเรียกว่าทำธุรกิจนี้แล้วแบบมันมีอยู่จริงอะเนาะ
ครับ
ก็อยากจะให้ออกมาพูดคุยกัน
อืม ฮะอย่างนั้นดีกว่า
เจรจากันให้ ให้ ให้มันมีความโปร่งใส
อืม
เออ
เนาะ หรือว่าเดี๋ยวทาง ดี เอส ไอ อาจจะมี มีออกหมายเรียกไปที่ทางเจ้าของโครงการนะคะ
ครับ
แต่เบื้องต้นทราบข่าวมานิดๆว่า <chuckles> เคยออกหมายเรียกไปแล้ว แล้วก็น่าจะมาคุยกันแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะ
ค่ะ
ฮะ
แต่ทีนี้มันมีกลุ่มใหม่ที่เป็นผู้เสียหายกลุ่มที่ซื้อล่าสุดนี่แหละนะคะ ออกมาร้องเรียนต่อเนื่องนะคะ
ครับ
อืม
ยังไงก็ฝากเรื่องกับทางกรม กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ
สอบสวนคดีพิเศษ ครับ
อ่า ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้กระจ่างดีกว่า แล้วก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
อืม
เนาะ เราก็ไม่ได้กล่าวหาเขาว่า เอ้ย
ใช่
ฉ้อโกงไหมยังไงอย่างเงี้ย มันมีประเด็นเรื่องร้องเรียน
เออ
เราก็พยายามที่จะเป็นสื่อกลางให้นะคะ
ฮะมีผู้ชมแลกเปลี่ยนมานะน้องแตนรัตนวรรณเนี่ยบอกว่าคือการซื้อคอนโดน่าจะซื้อจากบริษัทใหญ่ที่ทำในหลายโครงการและที่สำคัญ
ค่ะ เฮ้ยอันนี้ก็ทำหลายโครงการ
เออ
ค่ะ
การซื้อคอนโดสัญญาคือต้องละเอียดมากๆถ้าเกิดว่าไม่ตรงกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายผู้ซื้อมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกสัญญาได้นะถ้าเขาไม่ให้ยกเลิกสัญญาและมีผู้เสียหายขนาดนี้ผิดทางแพ่งเต็มๆนะคะอ๋อ
อืม อืม